นี่ไง ที่พระแก้วฟ้าบูชา มาใหม่หลวงปู่ทบ สวยไหมครับอันนี้บูชามาใหม่ 20,000 นั่นเนี่ย <coughs> หลวงปู่ทบ คือว่าถูกใจนะชอบก็เลยบูชา มา หลวงปู่ทบ หลวงปู่ชด ตัวหนังสือก็ คมชัดลึก <coughs> เนี่ยตั้งใจเอาเหรียญนี้มาให้ดูเฉย <coughs> เหรียญรุ่นทุนเก้าเหรียญหลวงปู่พ่อทบรุ่นทุนเก้า หลวงพ่อทบเป็นครูบาอาจารย์หลวงปู่ชด สวยมากเลยแก้วฟ้าถูกใจก็เลยบูชาเอาเขามาไม่แก้วฟ้าบูชา จะเอาไปเลี่ยมทอง เพราะว่าครูบาหลวงปู่ทบเป็นครูบาของหลวงปู่ชด หลวงปู่ชดก็เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเสาโอ้มันเป็นทอดเป็นทอดกันลงมานะครับอันนี้น่าจะเป็น ครูบาใหญ่นะเป็นแบบ เป็นครูบา ใหญ่หลวงปู่ทบ <coughs> นี่แหละพระแก้วฟ้าก็ไม่มีอะไรก็มานั่ง ดูพระ ว่างๆก็มานั่งดูพระสองพระ ดู เฮ้ย มีนวดด้วยนะใครเอาไหมใครอยากได้นวด <laughs> นวดของแท้นะเนี่ยดูดิ นี่นวดของแท้นะนี่ อันนี้มีแต่สวดแต่พุทธคุณนะเนี่ยครับ ของแท้เลยนะครับเนี่ยลองทาเราไปเล่นสาวดิ <laughs> ไม่ได้นะเอาไปเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเมียจับได้อีกยาก <laughs> ไม่ให้หรอกอันนี้มัน กลัวจะไปใช้ไม่ถูก <coughs> เก็บไว้ เมื่อก่อนโอ้เยอะแยะเมื่อก่อนนี่มีแต่ของแท้เอาใส่ในเจดีย์ไปหมดแล้วอันนี้ของอันนี้ได้มาใหม่นะเนี่ย <coughs> อันนี้ของเหล่านี้แก้วฟ้าได้มาใหม่นะเนี่ย เมื่อก่อนนี้ที่แก้วฟ้าถือเป็นหอบเลยเอาใส่เจดีย์ไปหมดแล้ว อันนี้คือได้มาใหม่ บูชาเก็บมาใหม่นะบูชาใหม่ เก็บมาสะสมใหม่ เหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ลาเหรียญหลวงปู่ล่าหลวงปู่ลาบ้านนาวังนี่แก้วฟ้ามีอยู่ กี่เหรียญวะ2 เหรียญ3 เหรียญนั่นแหละ <coughs> นี่ก็ เหรียญหลวงพ่อแดง กล้องโทรศัพท์มันไม่ค่อยชัด แต่ละวันแก้วฟ้าก็ไม่ได้ทำอะไร ดูหนังสือแล้วก็มาดูพระอย่างเงี้ย <laughs> เนาะกี่โมงกี่ยามแล้ว อ๋อรูปใครเนี่ย เออสวยจัง <laughs> นี่แหละแก้วฟ้าก็ไม่ได้ทำอะไรบางวันก็ นั่งเล่น ส่องพระ <laughs> นั่งส่องพระเล่นอยู่คนเดียวนี่แหละ ไม่มีอะไรทำก็นั่งส่องพระเล่น ใครอยากได้อะไร เรียกเอาเลยนะครับแจกฟรีให้ฟรีให้ฟรี ผ่านการปลุกเสกแล้วเนี่ยของแท้นะเนี่ย <laughs> แจกฟรีแจกฟรี <laughs> เหรียญพญาครุฑเอาไหมเนี่ยให้ฟรี เอาไปติด เหรียญพญาครุฑเอาไหมเอาให้ฟรีเอาไปติดกระเป๋าตังอ่ะติดกระเป๋าตังไว้ เหรียญละ1 บาทเหรียญพญาครุฑ แก้วฟ้าปลุกเสกแล้วเด่น เอาไปติดกระเป๋าตังไว้ปิดติดกระเป๋าไว้ พญาครุฑ เขาก็มีอำนาจอยู่ในตัวเขาแหละ <coughs> เหรียญ นี่ไงที่แก้วฟ้ามันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆนะนี่ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ตัวหนังสือมันจะเล็กๆที่แก้วฟ้า อยากได้นะที่แก้วฟ้าอยากได้แล้วก็อยาก แบบ จะเช่าอ่ะครับที่จะแก้วฟ้ารับเช่าเนี่ย ไม้เอกอะอยู่ตรงหางพอพาน ตรงกันเลยนะ นี่ตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้นะรุ่นนี้นะแก้วฟ้ารับซื้อรับเช่าบูชาอยู่ ใครมีก็มา ปล่อยให้พระแก้วฟ้าได้นะ <coughs> แก้วฟ้าให้พ.ศ. 16นะพระแก้วฟ้าให้ราคา ดีอยู่ราคา สูง <laughs> แต่ว่าแบบนี้ แก้วฟ้า ยังไงล่ะมันมีเยอะไง แก้วฟ้าเลยไม่อยากได้ไง <laughs> พระแก้วฟ้าก็มีอยู่เนี่ยเหรียญ16นะนี่ พิมพ์นี้นะ <coughs> อันนี้ พ่อท่านค่าย เก็บไว้หมดอะไรผมจะ อันนี้ก็หลวงพ่อทบเหมือนกันนะนี่ นี่หลวงพ่อทบเหมือนกัน หลวงพ่อทบวัดชนแดน เหรียญท่านอันนี้รูปหล่อท่าน รูปหล่อหลวงพ่อทบ เมื่อก่อนโอ้แก้วฟ้ามีหลวงพ่อทบหลวงพ่อชดเหรียญนะเยอะแยะเลยมีหลายรุ่น แต่ว่าแก้วฟ้า เอาใส่เจดีย์ไปหมดแล้ว วันนี้ <coughs> ใครอยากได้อะไรบอกเลยนะเนี่ยเอาดูให้ดูจองไว้เลยเดี๋ยวแก้วฟ้าให้ นี่ดูเลยครับใครอยากได้อะไรก็จองไว้เลย ให้ฟรีให้ฟรี แจกฟรีแจกฟรี โอ้ยโทรศัพท์หลุดมือแล้ว <coughs> แต่ว่าตะกรุดนี้ให้ไม่ได้นะนี้ครูบาอาจารย์ให้มาอันนี้ให้ไม่ได้ <laughs> นี่ตะกรุดให้ไม่ได้แต่ว่ายาเงินแจกได้ <laughs> แจกได้ถ้าใครอยากได้นะถ้าไม่อยากได้แก้วฟ้าก็จะเก็บสะสมไว้ ถ้าเชื่อในพุทธคุณถ้าเชื่อมั่นในพุทธคุณกระสุนปืนก็เป็นเพียงดินเหนียว <laughs> เก็บไว้ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็สวดนี่แหละสวดพุทธคุณยัด นี่แหละยัดของพวกนี้แหละ ยัดเหรียญยัดอะไร สวดคนเดียวอันนี้แต่ว่า ตะกรุดนี้ไม่ได้เลยเก็บไว้ให้เก็บไว้อย่างเดียว ไม่ให้ใครไม่ได้ <laughs> ดู หนังสือ ตั้งใจซื้อมาศึกษาโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เพราะว่าเราพระมันมีเวลาว่างเยอะไง <laughs> ก็เลยมาอ่าน ซื้อมาอ่าน ซื้อมาดู วันนี้ แค่นี้นะครับผม ถ้าแก้วฟ้าว่างๆเดี๋ยวแก้วฟ้าจะอัดคลิปมา ให้ชมใหม่กันนะครับ ใครอยากได้อะไรก็เลือกไว้ดูไว้ เห็นหน้าแล้วถามเลยเดี๋ยวเอาให้ <laughs> นี่นะอยู่ในนี้นะเฉพาะในนี้นะ <laughs> ถ้าไม่อยากได้ก็แก้วฟ้าก็จะเก็บไว้ <laughs> เสียดายเหรียญนางกวักแก้วฟ้าปล่อยไปแล้ว <coughs> วันนี้ แค่นี้นะครับเดี๋ยวแก้วฟ้าว่างเดี๋ยวแก้วฟ้าจะมาอัดคลิปให้ชมกันใหม่นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีความสุข ทุกๆคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม